สำหรับหน้าจอสกรีนของเครื่อง Semi Automatic Chemistry Analyzer นะครับ เครื่องนี้นะครับ หน้าจอก็ประมาณนี้จะมีอยู่ 6 ฟังก์ชันนะครับ เป็น 6 ฟังก์ชันที่อยู่ข้างในเดี๋ยวจะ close ให้ดูใกล้ๆนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็ประมาณนี้นะครับ เราสามารถใช้มือ touch ก็ได้ หรือว่าใช้ตัว stylus นะครับ อันนี้คือเขาจะแถมมาให้เป็นตัวปากกานะครับ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มดู test โอเค ก็เป็น test ต่างๆที่เราจะเปิดตรวจนะครับ View ก็สามารถจะ view ได้ sample result ก็คือผลของคนไข้ calibration result ผลการ calibrate เครื่อง QC สำนักต่างๆ ที่เราสมัครทำ QC อาจจะเป็น EQA หรือของกรมวิทย์หรือของมหิดลนะครับ เราก็จะสามารถทำได้ Rerun ก็คือเรากลับไปหน้าจอหลักแล้วให้กดปุ่ม Rerun นะครับ Maintenance คือนี่ก็คือการซ่อมบำรุงเครื่องก็จะมีฟังก์ชันต่างๆ มีปั๊ม มีตัวฟิลเตอร์แสงนะครับ มี temperature อยู่ข้างใน สามารถที่จะ maintenance ได้นะครับ Reagent Setup ในแต่ละ test เนี่ยเราสามารถจะ set up น้ำยาได้ว่าเราจะใช้น้ำยาเท่าไหร่ เราก็สามารถ set up เข้าไปได้นะครับ Return ทุกครั้งที่เราจะกดเข้าปุ่มหน้าจอหลักก็กด Return นะครับ Setup ก็คือการเซตน้ำยา เซตวันที่ต่างๆนะครับ เซต printer เซตปั๊ม Auto Function Factory อะไรนะ ตัวสำคัญก็คือวันที่ ผมลองเปิดดูนะครับ มันจะขึ้นฟังวันที่จำวันที่โดยอัตโนมัติเลย ส่วน Lab Info ตัวนี้เราอาจจะต้องพิมพ์เข้าไปเองก็คือตาม lab ที่เราเปิดหรือว่าคลินิกที่เราเปิดนะครับ Printer Printer เราจะให้สั่ง printer แบบไหน แบบผลเสร็จแล้วพิมพ์ออกมาเลยอะไรประมาณนี้นะครับ ปั๊มดูดเท่าไหร่ล้างเท่าไหร่ Auto Standby เมื่อไหร่ที่มันจะ standby 15 นาทีถ้าไม่มีการ touch screen ใช้ปุ่มก็คือเป็น Automatic Sleep ก็คือ standby ไปนะครับอันนี้ก็กลับมาสู่หน้าจอหลักนะครับ แล้วก็ About Us ก็คือว่ามันจะบอกว่า Chemistry Analyzer ตัวนี้โมเดลเท่าไหร่ซอฟต์แวร์อะไรที่มันใช้อยู่นะครับ อันนี้คือทั้งหมดเรียกว่าตัวนี้มันเป็น touch screen นะครับ เราสามารถที่จะใช้มือได้หรือว่าใช้ปากกาก็ได้นะครับ